เขาเจ้าถูกซุงวดติพ่อ
แม่นเลขเลขมันสิออกเลขว่าได้วะ เอาคือคือโดนมันมันเลขกองฉลากมานะ
อืม จ้า
เอาผมว่าอีกแล้วว่าสนอง
เลขกองสลากหลุดมาติเขาเจ้าว่า
เออรถมารถมาพวกมึงมึงซุ่มพี่น้องคนละสามารถยกกองฉลากเขาจะดูจักตัวเลขอะ
อื
เจ็ดเก้าสามเรื่องวันนี้นะบอกมาสายนะซื้อโอ้ย
ม
ซื้อน้ำมวยลอยขึ้นลอยอยู่ โอ้ยเสียดายแบบน้อยนี่มองเสียดายว่าเออได้เงินหามึงงงมึงเนี่ย
เจ็ดเก้าสามออกออกอันเก้า เก้าเจ็ดสองบ่ฮึพ่อ
มันมันมันออกเก้าเจ็ดสอง
โอ้ย โอ้แต้มเดียว
มันออกเก้าเจ็ดสองเลยได้ซื้อเก้าเจ็ดสามไหม
ปาดปานหนูหลายหนูซื้ออัน หนูซื้อแปดเจ็ดสองออกเก้าเจ็ดสองแหมโอ้
นั่นนั่นน่ะเป็นช่วงนั้นแหละมันมันเป็นแต้มเดียวแต้มเดียวนั่นแหละ
ยเนาะ <laughs> เงินหลายอีกแต้มหนึงก็ว่าปัดให้แน่เนาะซั่นดอกก็สั่นสิได้จักห้าหมื่นอยู่เด้เลยวะ
เฮ้ยเสียดายเดี๋ยว แม่ เออ
อัดอัดไว้หลาย
เล็กน้อยโชคดีเปิดไปแจ้
อันใดก็จ้า
เล็กน้อยโชคดีสบายเปิดคนละที
สำบายดีอยู่จ้า
อืมอืมอืมโอเค
พอดีล่ะงวดนี้อั่นพ่อโทรมาก็ ว่าอยากสิขอแนวทางจากพ่อนั่นล่ะงวดที่แล้วก็เห็นว่า อันนี้เนาะ
กะกะกะเออเนาะเนาะ มือจะออกสีได้บ่
มื้อสิออก
เออมันเลขบ่ดังดอกดังก็คือบ่ดังนั่นล่ะ
โอ้ยเลขบ่ดังหั้นตั่วแม่นดี
เลขเลขเพิ่น นั่นล่ะบ่ดังบ่ซื้อ
มันจั่งบ่อั้นแหมพ่อ
ซื้อได้เบิดได้อยู่นี่เขาได้ซื้อได้เบิดเต็มเบียนเลยซื้อดึกเออก็ว่าแต่โอ้ยออกได้แมวซั่น
เออ
เก้าเจ็ดปะนะโอ้แม่ถือแก้วสองปะนะโอ้ยมีแอร์เลย
<laughs> เอางวดนี้พ่อฝันดีแล้วบ่จ้ะ
ฮะ
งวดนี้ฝันดีบ่
ฝันดีอยู่
ฝันว่าจั่งใดล่ะพ่อ
คือว่าสิติดติดอยู่นะมัน แล้วสิแต่ว่าคือเลขหกเลขเก้านี่มาสิบ่อยู่เลยออกแค่ไหนนี่ มันสิซื้อศูนย์เก้าเพราะว่าเฮ้ยซื้อศูนย์หกเนี่ย
เออ มันก็งามไปเบิดเดะเนาะพ่อเนาะ เทิงสามหกเทิงศูนย์หก
เออเออซื้อหนึ่งหกก็ได้หนึ่งหกก็ได้
ศูนย์เก้า
เจ๊อยู่บ้านบ่อยู่ไสนี่
อยู่บ้านนี่ล่ะจ้า
เห็นลงคลิปอยู่ดอกเห็นเบิ่งลงคลิปอยู่
อ๋อ
บอกเลขอยู่พุ่นน่ะว่าว่าไว้ไว้อยู่พุ่นละ
เออ
อยากเห็นคนสวย
จั่งว่าก็ว่าอยู่ เอ้า พ่อคือบ่โทรมาจักเที่ย สิถามแนวทาง
ว่าโอ้ยโทรเช็คมึงอันคนสวยกันนะอยู่ไสเนาะคิดว่า
เอ
คิดว่าคนสวยโทรมันก็น่าว่าซั่นเนาะ
อ จ้า
เห็นนั่งบอกไว้ไว้อยู่พุ่นว่านั่งบอกได้คลิปไปแล้ว
เออ <laughs> โทรมาโลด อั่น ยามหนูว่างหนูก็ได้รับสาย พอดีล่ะมื้อ
เออก็ เราไม่ว่ากันเนาะก็ถือว่าธรรมดาไม่บางก็บ่บางมันก็ถึงงาน
จ้า <laughs> อยู่ดีสำบายอยู่บ่จ้าพ่อไข้บ่
ครับ ใครอยู่แล้วไปใช้ก็ได้หรอกแต่คนไม่เมียเนาะ
อืม โอ้หนุ่มโสดตอนนี้ <laughs> พ่อหมอแคนขอนแก่น
คนโสด มันขึ้นไปรับตัวมันขึ้นไปเล่นดนตรีมันขึ้นไปรับ
บ่พ่อประเด็นไปล่ำใส่พ่อ
อ่าไปโปแคนไปโปแคน ไปรับบ้านรอกันเนี่ยคนตายเอาบุญพร้อมไหม
โอ้ เอาเขาเจ้าได้เลขเด็ดบ่พ่ออยู่งาน
ในนี้มีอยู่แปดสิบสองบาท
มันเป็นมันเป็นเลขเลขเลขนี่มองแต่รับมันมีดอกมันมันน้องน้องน้อง มองคนตายเนาะตาลงตัวใดบ่เฮ้ยเขาบอกอยู่ขึ้นเนี่ยลืมเดียว
เอ้า <laughs> สร้างลืมแต่วันนี้
โอ้ยตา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 ย นี่ที่ถามความไม่อยู่
<laughs>
ถามคนนี้แหละที่โทษถามอยู่
จ้ะ อืมเลขฝาโลงเลขบักเขียหมู่นั่นแหล้วพ่อเนาะ
นั่นแหละมันไหนดิ
อืม แม่นอยู่
นั่นเสียใช้เป๊ะหรือเนี่ยเสีย
ปัญหามันมาเป๊ะๆ
เนี่ย
เอาปัญหาตรงกับเลขพ่อแต่ว่างวดนี้พ่อเด่นหกเด่นเก้าแม่นบ่จ้ะ
เออเด่นหกรองเก้า ตัวอย่างตัวอย่างตัวหนึ่งมันมามันมาแน่ๆสามตัว
อืม
เลขมันมาแน่ๆสามตัว เก้าเจ็ดหกว่ะ
งวดนี้บ่
กันเนี่ยเอาเอาเอาเก้าหกเจ็ด งวดนี้ละ
เก้าเจ็ดหกเก้าหกเจ็ด
ครับ
เตรียมสมุดปากกาจดแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวหนูอั่นเดี๋ยวหนูมาเด้อไปเอาสมุดก่อน
ครับผมพระกระบอกมูก็จะว่ากันศูนย์ออกออกศูนย์ศูนย์หลักสิบเด้อหาต่อใส่ไปทาง
อืม หกเป็นหลักสิบบ่พ่อ
แมน
หกเป็นหลักสิบ สามสามตัวเอาพ่อเด่นหยังก่อนเด่นหกกับเด่นเก้าเด้เนาะ
สาม เออเออเก้ากับหกมานี่เลขมันมาในคลิปมันมาในของ ปลาเนี่ยนะมันเป็นนี่เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ด
เออนั่นแหละ
สองตัวเด้อจ้ะ
สองสองตัวก็คือมันมาเต็มเต็มกันมันก็คือออกหกเจ็ด โลหกเจ็ดกับ ว่าแบบนี้ออกหกสองเพราะมันนั่งคิดนี่นะ แต่ว่าโตโตมันเด่นนี่เลยกับ
<laughs>
หกเจ็ด
ตัวเด่นน่ะหกเจ็ดบัดนี้อัน อัน หกสามเอาอยู่บ่พ่อ
หกสามหกสองแน่เด้อ
หก
เก่งนี่นี่ก็ได้
หกสามกับหกสอง
ครับผมครับผมเอาเอาทำมาละเอาหลายตัวมันเปลี่ยนเงินถือว่าละ
เออกันกันกันอยู่บ่พ่อกันเก้าเจ็ดอยู่บ่จ้า
เออกันไม่เนี่ยเก้าเจ็ดน่ะนะ ว่าจะบอกอยู่ว่าจะบอกอยู่ตัวเนี่ยเก้าเจ็ดเด้อกันไว้
กันเก้าเจ็ดเก้าสามไปเนาะ
ครับผม เดี๋ยวครับกับหกสองนะอย่าลืมนะ
หกสอง
ครับผม
หกเจ็ดกับหกสองนี่คือเน้นเน้นเด่นเด่น
ตัวเน้นตัวเออตัวเน้นตัวเน้นเนี่ย
อืม แต่ว่า
มาเรียกออกมาปะเนี่ยว่าโอ้ยมาพอละเอียดเด้ปะเนี่ยเลย
เออ คิดฮอดตลอดล่ะพ่อก็ย้านพ่อยากเนาะก็เลยบ่ได้โทรหาจักเที่ย
อันนั้นนี่ คิดว่า คิดว่าที่หลายอยู่ตลอดเด้แต่ว่าเหตุไหน
<laughs>
มันนั่นอยู่อยู่อยู่ตอนที่
อยู่อุดรจ้า
อำเภอหยัง
อำเภอเมือง
อำเภอเมืองโอ้ อุดรอำเภอเนี่ย
พ่อมาจักเที่ยบ่ มาลำทางพี้จักเที่ยบ่
โอ้ยไปเล่นเรียอยู่อุดรไปดูครับแถวแถวบางตะพุ่ง
อืม
บางบางตะพุ่งมันไม่ไม่อุดรไม่ใช่มาอุดรเนาะ
แม่นอยู่ติ มันแม่นอยู่ติวังสะพุงน่ะ คือบ่รู้
ฮะ
บ่รู้เดะ วังสะพุงมันอยู่อุดรอยู่ติ หนูก็ว่ามันบ่อยู่นะ
เอาบางตะพุ่งแถวอุดรนู่นแถวขอนแก่นเป็นแถวแถวพี่ละมันมาที่ละ
อ๋อ
ประเด็นหมอลำปิดนิกไหมกับบ้านเย็น
อืม ได้งานหลายบ่จ้าพ่อช่วงนี้
มันเย็น เอองานหลายอยู่ล่ะไม่ได้ใส่มันขึ้นก็ได้อยู่พันสองพันอยู่
งานลำ อืม โอ้ พ่อก็เป็นตา
ก็ได้ใส่ก็ได้ใส่
เสียงก็เป็นตาลำม่วนอยู่เดะ ขนาดเสียงเว้าเนาะ
พอคนหมอแค้นตัว
เอ้า หมอแคนนี่ลำเป็นบ่พ่อ
เป็นนี่กันกันจะล่ำล่ำได้เบิด
อ๋อ แต่ว่านี่ <chuckles>
มันด้วยมากมันบ่ใครแล้วมันมีมาล่ำโยนก็แค่นี้เขาล่ำนะ
จ้า
อืม นี่แหละช่วงนี้เชียงเชียง
เป็นเป็นคล้ายคล้ายอั่นลำ ลำของคือจั่ง
ฮะ
อั่น คือจั่งแม่ทองแปนจั่งซี้แม่นบ่จ้ะ
ลำ
เป็น
แม่ต้องเป็นลำก่อนเป็นลำก่อน
เป็น ของพ่อเป็นแบบนี้บ่
ลำก่อนแคนประยุกต์ลำก่อนหลายอย่าง
อืม
ลำก่อนเนี่ยลำก่อนอย่างนี้กับลำก่อนล่ะ
จ้า
แม่ต้องไปกับลำกันกับบ้านเย็นได้จีเบไปปอแค่เนี่ยเพิ่น
อืม
ก็บอกแดงต้อยบอกแดงต้อยหมอแค่นั้น
จ้า
อันนี่แดงเอาไปนี่ นั่น ผมไปโป้งให้บ้านเย็น
อืม
นี่ต้องเป็นบักแดงต้อยได้เป่า
แล้วว่า อั่น งวดนี้นั่น งวดนี้พ่อสิโทรมาให้อีกบ่น้อโค้งสุดท้าย
ที่โทรอยู่มือท้ายที่บอกเด้อ
มื้อสุดท้ายสิบอกแม่นบ่จ้า อันนี้อันนี้เอาไป
เออ บาง
เอาไปต่องวดซะก่อนบ่ เอาไป หาลอตเตอรี่ไว้ก่อนติพ่อ
ครับครับครับหาหาหาอะไรนะ
แม่นบ่
น่าจะเป็นนางบุญ
ย้าน ย้านมันอั้นก่อนเนาะ ต้องฟ้าวซื้อไว้ก่อน เดี๋ยวโค้งสุดท้ายก็จั่งโทรมาอีกเนาะพ่อเนาะ
ครับครับนี่นะเผื่อเผื่อเผื่อยิ่งมาเนี่ยเขาหาจะพอเรื่อง ยิ่งปั๊บประโดด
เออ <chuckles>
<laughs>
ก็จั่งว่านี่ล่ะ ก็ย้านพ่อยากเนาะ ก็เลยบ่ได้อั่น
บ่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 ยากหรอกบอมคนเดียว คือเดี๋ยวไปไปเลยคือเดี๋ยวอยู่อยู่ทุกคนบ่มีอย่างอย่าง
จ้า <chuckles>